สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK Review ช่องที่คุณจะได้พบกับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก พร้อมการวิเคราะห์เชิงลึกเรื่องสมรรถนะ ดีไซน์และเทคโนโลยีล้ำสมัยหากคุณชื่นชอบยานยนต์ที่ไม่เหมือนใคร ที่นี่คือบ้านของคุณ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์ที่กำลังเป็นกระแสแรงสุดๆ ในโลกออนไลน์และวงการยานยนต์เมืองไทย นั่นก็คือไทยรุ่ง Transformer Rapter X รุ่นปี 2026 รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมือง การใช้งานทางการทหารหรือการลุยในสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก รถคันนี้ไม่ได้มาแค่โชว์เท่แต่ยังมีขุมพลังและระบบต่างๆ ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในทุกมิติ ไทยรุ่ง Transformer Rapter X 2026 ได้รับการพัฒนาขึ้นต่อยอดจากแพลตฟอร์มของ Transformer Max แต่ยกระดับทุกด้านไม่ว่าจะเป็นขนาดของตัวรถระบบขับเคลื่อนเทคโนโลยีภายในและระบบความปลอดภัยทำให้ Rapter X กลายเป็นรถที่พร้อมลุยที่สุดในสายพันธุ์ Transformer จากไทยรุ่งดีไซน์ภายนอกเน้นความแข็งแกร่ง มาพร้อมไฟหน้าแบบ LED Full Matrix และกระจังหน้าทรงดุดันพร้อมโลโก้ TR ขนาดใหญ่สร้างความโดดเด่นให้ทุกครั้งที่วิ่งผ่าน มิติตัวถังของ Rapter X มีขนาดใหญ่ขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าแกร่งกว้างและสูงให้ทัศนวิสัยดีเยี่ยมในการขับขี่ทุกสภาพถนน ความสูงใต้ท้องรถถูกปรับให้เหมาะกับการลุยป่าหรือเส้นทางที่ขรุขระ โดยไม่ต้องพึ่งการดัดแปลงเพิ่มเติมจากผู้ใช้งาน ตัวถังแบบโมดูลาร์ทำให้สามารถเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานได้หลายรูปแบบ ทั้งเวอร์ชันลุยสนามเวอร์ชันพาหนะทหารหรือเวอร์ชัน VIP สำหรับนักธุรกิจสายลุย ขุมพลังของไทยรุ่ง Transformer Rapter X เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.8 ลิตรที่ให้แรงบิดสูงสุดถึง 500 นิวตันเมตร พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time AWD ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งแบบออฟโรด ลุยทรายหิมะโคลนหรือถนนเรียบทั่วไป โดยผู้ขับสามารถปรับเปลี่ยนผ่านหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วตรงคอนโซลกลาง ซึ่งแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับระบบช่วงล่าง ยางและองศาการเอียงของตัวรถ ภายในห้องโดยสารของ Rapter X ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกที่นั่ง เบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้แบบสปอร์ต หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มาพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำ และระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบความปลอดภัยของ Rapter X จัดเต็มเทียบเท่ารถยุโรปไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมหยุดนิ่ง ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่สามารถแสดงผลในรูปแบบ 3D เพื่อให้การจอดรถแม่นยำยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของไทยรุ่ง Transformer Rapter X ก็คือระบบช่วงล่างแบบอัจฉริยะที่สามารถปรับระดับความสูงของรถได้ตามลักษณะภูมิประเทศ โดยใช้ระบบไฮดรอลิกขั้นสูงซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเห็นในรถไทยระดับนี้มาก่อน นอกจากนี้ยังสามารถอัปเกรดติดตั้งแผ่นเกราะใต้ท้องรถ หรือชุดลากพ่วงสำหรับการใช้งานในภารกิจหนักๆได้อย่างอิสระ Rapter X ยังมีโหมดพิเศษชื่อว่า Combat Ready Mode ซึ่งจะทำการปรับระบบทั้งหมดให้พร้อมลุยในสถานการณ์ฉุกเฉินโดยเฉพาะ เช่นปรับช่วงล่างให้แข็งขึ้นตัดระบบช่วยเหลือที่ไม่จำเป็นเพิ่มแรงตอบสนองของเครื่องยนต์ และเปลี่ยนการแสดงผลของหน้าจอให้แสดงค่าทางเทคนิคที่ละเอียดขึ้น เพื่อผู้ใช้งานสายลุยโดยเฉพาะ ในด้านเทคโนโลยีไทยรุ่งยังใส่ใจในระบบการเชื่อมต่อสื่อสารด้วยการติดตั้งระบบ GPS ที่แม่นยำสูงพร้อมระบบติดตามยานพาหนะผ่านแอปมือถือ สามารถควบคุมการล็อกปลดล็อกและเปิดระบบไฟฟ้าบางส่วนได้จากระยะไกลผ่านแอป นอกจากนี้ยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA เหมือนกับรถไฟฟ้าระดับโลก ในแง่ของราคาคาดการณ์ไทยรุ่ง Transformer Rapter X จะเปิดตัวด้วยราคาที่แข่งขันได้ในกลุ่มรถออฟโรดพรีเมียม โดยอาจเริ่มต้นราว 1.9 ถึง 2.3 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและการปรับแต่งเฉพาะด้าน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผู้ใช้งานจะได้รับ ทั้งความอึดทนเทคโนโลยีและดีไซน์แบบไทยแท้ ภาพรวมของ Rapter X ต้องบอกเลยว่าเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ที่สามารถสร้างรถอเนกประสงค์สมรรถนะสูงได้ด้วยตัวเอง มีดีไซน์เฉพาะตัวตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและภาคสนาม มีเทคโนโลยีที่ไม่เป็นรองใคร และที่สำคัญที่สุดคือเป็นผลงานของคนไทยโดยแท้จริง หากคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในรถยนต์ที่ไม่ซ้ำใคร พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ไทยรุ่ง Transformer Rapter X 2026 คันนี้อาจจะเป็นยานพาหนะคู่ใจที่คุณรอคอย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักรถไทยเจ๋งๆแบบนี้ และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง JK Review ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่ รถล้ำรถลุย และเทคโนโลยียานยนต์ที่คุณจะต้องทึ่ง ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ